ดี จังเลย เตา เป๋าตุง เรามี น้ำ เขามี
ไฟ
ไฟ
เมื่อน้ำมาน้ำกับไฟมาเจอกันนะครับ มันจะเกิดสมดุลเอาจับมือกันเลยครับสองนายกอ่าอันนี้นายกน้ำ อันนี้นายกไฟ ดีบอ
ดีครับ
แม่นบอ
แม่นแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ครับ อันนี้ผมตักน้ำมันพืชเก่าจากเตาสดๆมาใช้มาเติมให้เลยมาเติมให้ดูเลยครับ
ตักมาอีกครับ
ครับ อันนี้มีน้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจุดให้ อันนี้ก็น้ำมันพืชเก่าครับ
เติมไปเพื่ออะไรครับ
เราเพื่อเราเปิดใส่เตาไปเรื่อยครับ ก็จะไหลลงไปในเตาเองครับ
เมื่อไหร่จากตรงไหนพี่
เราเปิดเรามีวาล์วครับ เรามีวาล์วเราเปิด
ครับพอได้เลย
ครับ อันนี้เราหยดให้มันหยดแค่ติ่งๆนะครับ เพื่อเติมเตาไปเรื่อยๆครับ
โอเคได้
ครับ
ให้มันหยุดที่หนึ่งครับ
ครับ
มาพี่ลองพูดเลย ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับ
ครับผม
ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือน้ำมันพืชเก่าครับ เพื่อจะเอาไปเติมในเตาเราครับ
อ้าวไอ้กล่องนี้คือกล่องพักใช่ไหมครับ
ครับผม กองพัก
ไหลจากตรงไหนครับ จะไหลเข้าไปจากตรงนี้
ครับจะไหลเข้าจากนี่เราเปิดวาล์วแล้วจะไหลเข้าลงไปนี่ครับ ไปเตาเพื่อไปเติมน้ำมันไม่ให้น้ำมันขาดครับ
โอเคครับได้ครับ
อันนี้ครับเราปิด
อ่ะพี่ลองพูดเลยครับ
ครับ อันนี้คือพัดลมครับ เราเปิดพัดลม เป็นไอครับ ไป
พัดลมทำหน้าที่อะไรครับ
พัดลมหน้าที่เป่าไอครับ
พอพัดลมจะเป็นเปลวอย่างนี้
เป็นเปลวสีเขียวครับ เหมือนแก๊สเราเลยครับ ครับ อันนี้ครับเราเอาน้ำมันเก่าครับ จากน้ำมันที่ใช้แล้วเหลือทอด เราจะไปเติมพลังงาน
เปิด
ครับ
เติมอะไรครับ
เราจะมาเติม เตาพลังงานครับ โดยที่เราจะไม่ต้องใช้แก๊สเลยครับ ครับ
ครับก็เตานี้นะเราก็ใช้น้ำมัน น้ำมันเก่านะน้ำมันพืชน้ำมันทอดหมูทอดไก่ทอดมันอะไรแล้วแต่นะนี่คือน้ำมันเก่าหรือน้ำมันจากรีไซเคิลของเราจากขยะพลาสติกของเรา ก็มาเติมลงไปในนี้นะแล้วก็สต็อกในนี้นะ นะครับ นะครับ นะครับก็จะจุดหลังจากนั้น เราจะใช้ปืนตัวนี้ยิงนะโป๊ะเข้าไปนะครับก็จะออกมาเป็นไฟอย่างนี้นะครับ นะครับถ้าเกิดเตาที่ให้ไปของเก่าขามนี่ไม่ต้องใช้ปืนไม่ต้องใช้น้ำมันในนี้ใช้มันในนี้นิดนึงแล้วไม่ต้องล่อหัวเชื้อนะเราสามารถเปิดแก๊สนิดนึงจะมีวาล์วตรงนี้เปิดอันนี้คนละรุ่นกันนะเปิดแก๊สนิดนึงแล้วก็จุดได้เลยนะครับแล้วเปิดได้เลยตัวนี้เราเร่งได้นะ เร่งแรงเร่งค่อยได้นะครับเนี่ย นะ นะครับเห็นไหมว่าไฟจะเขียว แรง ใช้พัดลมใช้พัดลมประมาณ ศูนย์จุดสอง กิโลวัตต์นะแล้วก็ในหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ถึงห้าบาทนะครับแล้วก็น้ำมันที่เนี่ยเราได้มาฟรีก็คือน้ำมันที่เราทิ้งแล้วนะ ทิ้งแล้วนะตัวนี้เป็นพัดลมนะครับตัวนี้เป็นตัวนี้ไม่ต้องเปิดเยอะนะฮะหยดแค่ติ๋งติ๋งพอนะครับไม่ต้องเยอะเลยเห็น ไม่ต้องเยอะนะเปิดแค่นิดเพื่อเลี้ยงเลี้ยงเฉยๆเพราะนี้ไม่มีเปลืองนะเพราะว่าเราใช้ไอน้ำมันนะครับพอพอน้ำมันเดือดก็จะเป็นไอนะ จะเป็นไอขึ้นมาพลาสติกกับไอนะครับ ไอน้ำมันก็จะผสมกับอากาศก็เป็นอ่าไอน้ำมันผสมกับออกซิเจนก็จะเกิดการติดไฟโดยปกติเบสิกทั่วไปทั้งหมดนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ การต้มน้ำมันนะเสร็จแล้วไอน้ำมันก็จะมิกกับออกซิเจนก็เกิดการติดไฟก็เป็นไฟใช้สำหรับการหุงต้มได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ใช้ทฤษฎีอะไรมากมายเลยนะก็คือออกซิเจนผสมกับไอน้ำมันนะก็เกิดการติดไฟได้ง่ายครับ
สิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องในพื้นที่ปกครองท่านอย่างไรฮะ
ก็เป็นประโยชน์สูงสุดนะเพราะว่าโดยนโยบายของเราเนี่ยต้องการให้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ก็คือลดรายจ่ายยังไงเราใช้เตาชื่อเตานี้ว่าเตาเป๋าตุงมันเป๋าตุงยังไงก็คือว่าเราไม่ต้องจ่ายอะไรเลยมีแต่เก็บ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 อย่างเดียวนะครับเงินทั้งหมดที่ได้มาแทนที่เราไปจ่ายค่าแก๊สจ่ายค่านู่นค่านี่เราเก็บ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 จงตุงนะฮะเก็บจงตุงเลยนะครับเพราะว่าคือเราลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนของเราและรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมลดโลกร้อนต่างๆขยะไม่มี ไขมันไม่มีเพราะว่าเป็นนโยบายมหาดไทยอยู่แล้วนะว่าทุกครัวเรือนต้องมีบ่อดักไขมันไขมันนะเมื่อเราไม่ทิ้งไขมันไม่เกิดสิ่งแวดล้อมไม่เสียนะครับก็เกิดการเกิดอะไรหลายอย่างคือดีด้วยภาวะของสิ่งแวดล้อมดีด้วยภาวะของการครองชีพดีด้วยภาวะของเงินทองที่ไม่รั่วไหลไปไหนอยู่กับตำบลของเราอยู่กับคนเกาะขนุนของเรานะครับ
การเอาคณะของท่านอยู่น้ำยืน อยู่เก่าขามนะครับเดินทางมาถึง หัวใจของภาคกลางคือฉะเชิงเทราวันนี้มาดูงาน ท่านคิดว่าได้อะไรไปบ้างครับ
ครับสำหรับวันนี้ในการศึกษาดูงานของเรานะครับอย่างน้อยๆเราได้เรื่องของการบริหารจัดการขยะนะครับ reduce reduce reuse recycle นะครับแล้วก็อย่างน้อยๆเราได้ของการที่เรากำจัดสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วอาจจะเป็นมลพิษก่อต่อสังคมนะครับต่อสิ่งแวดล้อมเรานำกลับมาใช้ใหม่มาทำเป็นพลังงานนะครับอะไรที่มันนำกลับมามาใช้ใหม่ได้แต่ข้อเสียของที่นี่ก็มีนะครับเรื่อง อะไรที่นำกลับมาใช้ใหม่นะครับอยาก น้ำมันเก่าอะไรเก่านี่นำกลับมาใช้ใหม่ได้แต่อยากให้เอาเมียเก่านี่กลับมาใช้ใหม่ได้เลยครับ
เมียเอาเมียเก่ามาย่างไม่ได้นะ
ครับ
และเชื่อว่า ต่อไปนะครับการเชื่อมสัมพันธ์เชื่อมชิดตรงเนี้ย สิ่งนี้น่าจะไปอยู่ที่อุบลราชธานีของเราด้วย
ใช่ครับสิ่งนี้เราจะนำไปประยุกต์ใช้กับบริบทชุมชนของตำบลเก่าขามอุบลราชธานีของเราครับ
นะขณะเดียวกันธนาคารน้ำใต้ดินของท่านจะถูกถ่ายเทลงมาที่นี่ เนาะ
เรา แลกเปลี่ยนระหว่างน้ำกับไฟนะครับเพราะว่าธนาคารน้ำใต้ดินที่เก่าขามมาที่เกาะขนุนแล้วก็ไฟจากเกาะขนุนจะไปอยู่ที่เก่าขามครับ
อ๋อ อ่า
ขอให้ท้องถิ่นจง
เจร
เจริญ
ญ
และก็จะ
เจริญ
เจริญมีสองแบบนะครับในยุคที่ท่านบริหารคือเจริญขึ้นกับเจริญลงอ่ะยุคท่านจะเจริญขึ้นหรือเจริญลงฮะ
เจริญขึ้นครับ นายกชาตรีศรีวิชาถาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อ่า ชาตรีของท่านมีไมตรีด้วยมันยังไงฮะมันหมาย
ใช่ครับ เป็นไม้มงคลครับเป็นไม้มงคล
อ๋อ
มีชื่อเดียวในประเทศไทยครับที่มีชาตรีแล้วก็มีไม้เลขเจ็ดอยู่ข้างบนเป็นไม้มงคลนะครับถ้าพี่คำรณอยากได้อะไรที่เป็น
เหรอ
มงคลมงคลก็ไปเติมไม้เลขเจ็ดคำรณวางหวังซี คำรณวางหวังซีอะไร
เพื่อเพื่อพิสูจน์ว่าไอ้ไอ้เตาเนี้ยไฟมันแรง เราก็จะเผาพระขม้าทิ้งเราก็จะเผาพระขม้าทิ้ง <laughs> ก้มเลยก้ม <laughs> ดีใจ ได้ไปฉะเชิงเทรา ถิ่นนี้ลำเนาเก่าแก่มานานเศรษฐกิจมั่นคงทำลงมาแต่โบราณสืบถึงลูกหลานก็ยังเบ่งบานเนาะฉะเชิงเทรา แต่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  แต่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 อ่าเห็นเห็นไหมครับเมืองนอก เวลาอ่า winter winter หิมะตกใช่ไหมครับเขาก็หนาว แต่ของเราเนี่ย ลมหนาวมาสองสามหย่อมเราก็หนาวเอาเอามือไปผิง ร้องนี่ ดีจังเลย เอาใกล้ๆหน่อยครับ <laughs> <laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง